นานเหลือเกิน ตั้งแต่วันที่เราต้องจาก ได้แต่ส่งความรัก ฝากมากับสายลม ห่มใจคนรักคนเคยใกล้ ห่างกันไกล ใจยังห่วงหา กาสลองสาวน้อยล้านนา กลับคืนมาแล้วแม่ เมืองกว้างใหญ่ มีจุดหมายที่ใจต้องการ ทุ่มเทด้วยความรัก ด้วยแรงใจ ที่มี ผ่านคืนวัน ที่แสนลำบาก ด้วยความรักในใจลูกนี้ บอกตัวเองว่าต้องได้ดี จึงมี วันนี้จนได้ โอ้ หอมกรุ่นอุ่นไอ อกดิน โอ้ หอมกลิ่นแผ่นดินของแม่ ดี เหลือเกิน ที่วันนี้ ได้มาพบหน้า อุ่นอ้อมกอดล้านนา ได้กลับ คืนมาบ้านเฮา หอบเอาความรักความฝันใฝ่ หอบดวงใจ กลับมาแน่
โอเคเดี๋ยวสักกำก่อนมาดูไปดูเจ้าบ้านกำมาให้กำลังใจเพิ่นกำ ป้า ขอบคุณหลายเนอะ มีแห้งแหละ
มีแฮงอยู่เจ้า
ฮะ มีแห้งอยู่นะ ทำชำนาญการ
แกเนี่ยจะได้เป็นจ้างกับบ่ได้จ้างหยังแน่เนาะ เขาบ่จ้างหยังแล้วก็ญาติ
กันเนี่ยนะ
ดอกไม้ดอกหยังกันเนี่ยดอกไม้แห้งเคยเจ้าบ้านน่ะ
วันนั้นดูผมเล่าผมเสริมงาม มาอธิบายโครงงานหนึ่งคน ใครจะอธิบายมาดิ
เป็นเจ้าของนำเสนอ
ใครเป็นเจ้าของ มาอธิบายมาทางนี้ มาทางหน้ามาทางหน้า มาอธิบายให้ท่านผอ.เพิ่นฟัง
กาวแห่งติดค่ะ
ให้คิด ไม่พ่นสีวะหลัง
ค่ะ คือสีสเปรย์พ่นค่ะ
เอาไปทำแบบนี้นกยุงอ่ะ เวลาเราทำจัดนิทรรศการส่งเสริมและการอ่านใหญ่ๆอ่ะก็ไปทำเพ่นตัวนี้แล้วทำเป็นปีก ของนกยุงหรือนกต่างๆออกมาเนี่ยมันก็จะงามนอกจากโคมไฟแล้วเอาสามารถที่เอาไปทำตกแต่งแล้วมันอยู่เหมือน จ้อน
เชจอนแอลค่ะ
มันได้อย่างมันได้อย่าง มันได้อย่างตอบโจทย์ข้ออย่างห้อง เดี๋ยวดิ
เพื่อความสวยงามค่ะ
สวยงามแต่อันน่ะ
เจ้าของจะขายพอดีแบบเจ้าเป็นหมอนวดเนาะ
หมอนวด
เจ้าเป็นหมอนวด
นวดตัวเองเหรอไปขายตัวเอง
ขายโดยออกงานเวลาเจ้าขนมมันจะไปเจ้ากับไว้
อันนี้หมูนี่ใบเท่าไหร่
ไว้นี่
110
120
120
พอดีตอนที่เจ้า
ถามสุดท้ายแล้วว่าสมมตินี่120เนาะขอโทษนะ120ต้นทุนต่อใด40แล้วแรงงานเขาโน้นวันต่อใดถ้าเวลาเขามาจ้างเขาวันต่อใด
เขาไม่ได้จ้างเจ้าเนี่ยแบบ
บ่สมมติว่าถ้าเปิ่นจ้างป้าไปทำงานเนี่ยวันตะกี่บาท200 300
แล้วแต่เปิ่นจะฮื้อเจ้าบ่ได้กำหนด เจ้าบ่ได้เรียกร้อง
บ่ไข่งูบ่ได้ว่าต้นทุน40แล้วถามว่าแรงงานของป้าแหม200 แล้ววันหนึ่งสมมติถ้าทำได้ต่อใด
เจ้า ถ้าวันถ้าเจ้าทำเจ้าได้วันสองแกน
ทำแต่ 2แกน2แกนก็200ต่อแรงงาน
ผลิตเองค่ะ การย้อมสีเราจะ
เราจะพัฒนาแบบแต่ก่อนนะมันจะสีตกเนาะแต่เดี๋ยวนี้เราจะบังคับสีตกละ
อันนี้ เอาไปใส่อย่างก็ ไข่ลวกไข่แหละ
ค่ะ
อย่างอื่นเนาะได้
ได้มผชได้อย่างทุกอย่าง ได้หมดแล้ว เป็นวิสาหกิจชุมชนแล้ว หลังจากที่ ได้รับการสนับสนุนจากกศน
กศน
ค่ะ
เป็น
ค่ะ
วิสาหกิจชุมชนเหรอ
ตอนนี้เป็นแล้วค่ะ ได้เป็น
คนเชียงใหม่เขามาบ้านเจ้าเขายังสู้ไปเลย
เนาะเพราะของมันเหมือนกันเนาะ
เจ้าของมันเหมือนกัน
อ่า
มันคนละสูตรเนาะ
อ่าเดี๋ยวสักกำไปจิ้มตังไหน
เจ้า
บัดนี้ไปหลายเนอะ
เจ้า
ตาสีอะไร ผมแปลกนะผมไม่เออมันอาจจะเป็น นั่นก็ได้เนาะผมไปอยู่จังหวัดไหนกับจังหวัด
ไปเนี่ยเอาเก็บ มาผลิตเป็นตะกร้าอีเนาะเจ้า คือว่าตัวนี้ก็มันแปลได้หลายอย่าง นอกจากตะกร้าเขาแปลงหมวกแปลงไอ้กระเป๋าแปลงหยังก็ได้นะเจ้าแต่ตัวนี้เอาเป็นตะกร้าให้ดูก่อนเหมือนกับ ใจได้หลายอย่างเจ้าเขาจะไปเป็นกระเช้าก็ได้หรือว่าใจเป็นตะกร้าใส่ของที่เขาไปตลาดก็ได้นะเจ้า
พอทำตอนนี้เสร็จแล้วอยากทำอะไรอย่างทำ ทำโครงงานนี้เสร็จแล้วน้องอยากทำอะไรอย่างต่อมีความกึดจะได้ต่อ
เจ้าเป็นหมวกกระเป๋าได้เจ้า แต่ตัวนี้ ตัวตะกร้ามันจะเป็นตัวกระป๋องก็เจ้าซึ่งหูกระป๋องกันเนี้ยได้เจ้า หูกระป๋องกันนะมะเป็นกระเป๋า เป็นโคมไฟได้เจ้า แต่ตัว
ตากแห้งก่อนครับมันจะต้องตากแห้งก่อนแล้วเอามาปั้นหรือตำกับครกกับมือก็ได้
แล้วทำไม
แล้วก็มา
ถามนิดนึงอ่ะทำไมต้องเลือกเอามาสี่อย่างนี่
คือสีอย่างนี่เป็นตัวที่คัดเลือกมาแล้วครับคือว่าไล่หมดได้ดีครับก็คือมา
คัดเลือก บอก็ถามที่เขาเลือกมาเนี่ยเขาหู้จากไหนอ่ะว่ามันไหลหมดได้ดีทำไมต้องเลือกสี่อันเนี้ยหู้จากไหนหรือยังไง
อ๋อครับก็ต้องดูในหนังสือสมุดที่อ่านค้นปะหรือว่าใน อินเทอร์เน็ตครับ จะมีอยู่ก็มีเป็นใช้แล้วมาผสมแป้งครับเอาแป้งเอาคลุกเข้ากับผสมแป้งหลังจากบดแล้วตากแห้งแล้วนะ
สบู่กะหาวิธีทำค้นคว้าจากห้องสมุดและ
ใช่
ข้อมูลต่างๆ
คืออย่างสบู่ท้องตลาดคืออาจจะมีสารหลายๆอย่าง
ทำมา
แม่นก่อค่ะแต่ว่าอันนี้คือเป็นธรรมชาติแถมอย่างหนึ่งคือบ่มีสารเคมีอะหยังเยอะตัวคือ
ทำมาจากสมุนไพร
คือเป็นพัฒนาต่อยอดตัวรูปแบบนี้อยู่นะครับ คืออยากจะได้คือ เปิ่นคิดว่าอยากจะได้คือเด็ดมาแล้วเนี่ย มันจะได้ขนาดเป็นเบอร์ AA 2A 3A B C นะครับ จะเป็นอย่างคือผมจะให้นักศึกษาคิดไม่ว่าจะ
คืออันนี้แค่ดึงหลุดจาก
ดึกควัน
ปุก
ปุกมือครับ
จากปุกออกจากอัน
จะปลุกมันนะ
อืม แล้ว
ใช่ครับ
สมมติ เครื่องของน้องเนี่ยจะต้องเอาออกมาต้องให้นักศึกษาเนี่ยทดลองมาให้ได้ว่า ไอ้คนหนึ่งคนใจเครื่องเนี่ย สามารถบิดน้ำไรเนี่ยใน1 ชั่วโมงมันได้กี่กิโล แล้วกับตีมันบิดด้วยเนี่ยหนึ่ง กี่กิโล
เขาคิดเป็น
กับตีมันไปใจเครื่องกี่กิโลเปรียบเทียบตอนนี้ป่านนี่แสงว่าได้แล้ว
เจ้า แล้วมันหุ้มผลไม้เขาไว้
ดึงผลไม้เอาแล้วนะ
ดีดเลยละ
ดิดแห้งๆเลยกะ
ดึงเลยครับ
ดึง
หรือ
บ่ต้องแห้งอะไรมันจะดีดของมันนะให้แค่จักเจียกเฉยๆ
โอเคเอาไปห่อ
เจ้าฮอ
แต่ถ้าผมจะบิดเนาะ ถ้าผมจะบิดลงมาเอาหน่วยนี่สุกแล้วเนี่ยไง
เดี๋ยวต้องผลิตเครื่องมือตัวใหม่แล้ว
คือมันห่อไม่ได้เลยอย่างเงี้ย
เจ้าอันนี้ตอนนี้เขาฮออยู่เดี๋ยวเขาจะต้องผลิตเครื่องมือสอย <laughs> ไปพัฒนาการขึ้นมา
ข้าวธรรมดาข้าวปกติ คือมีวิตามินบีมีกาบา ป้องกันโรคเหน็บชาอะไรแบบนี้ค่ะ ประโยชน์ของข้าว
แล้วน้องทำมาก็แค่หมูน้องกินแล้วคนอื่นทำไมไปกินอย่างก็ไอ้อย่างก็นายชีตันไอ้อย่างนี้ไปหมด เออทำไมไปกินนวดนะแต่จะไปแข่งกับเขาได้
บางคนอาจจะแบบความรู้แบบบ่ได้คิดว่าข้าวนี่มีประโยชน์อะไรอย่างมากมายอย่าง
เออแต่มันก็หู้นะ
ค่ะ
หมู่เฮาวัยรุ่นก็หู้นะว่าอีชีตันกับไอ้นี่นะมันต่างกันนะอันนั้นมันเขาเอาสีเอาน้ำอย่างหู้มาใส่ใช่ก็ มันก็ยังกินอันป้นอยู่มันบ่กินอันนี้อย่างเงี้ยได้
มันตามกระแสค่ะ มันรุ่นรับไอโฟน
ไป
เออเอา
หอบดวงใจ กลับมาแนบหนาวกาสลองสาวน้อยคนเก่า กลับ บ้านเฮาแล้วแม่ โอ้ หอมกรุ่นอุ่นไอ อกดิน โอ้ หอมกลิ่นแผ่นดินของแม่